สวัสดีครับ มาดูเทาอนันตโชคกันนะครับ อนันตโชคแบบใบนะครับและนี่ของที่แล้วนะ นี่ของที่แล้วนะ
บอกอะไร อืมได้
นี่งวดที่แล้วนะอาจารย์สาทรัพย์เข้านะครับ เป่าตุง เป่าตุงไม่มีนะ มี เข้าแค่เล็กเด่นนะเป่าตุง สถิติวันอาทิตย์ เข้าศูนย์นะครับงวดที่แล้ว นี่เข้า52นะ รวมอาจารย์ดัง เข้า52ปกติเอสจะจับ เป็นล่างนะแต่เด็กล่างเด่นล่างนะ
นี่แหละแพ้เลยที่ ขึ้นเลย
เดี๋ยวนี้ไปบน
นี่แหละที่ทางแทงไก่เลย
ตรงนี้ไม่เข้านะครับ อันนี้เดินนะครับนี่ รางวัลที่หนึ่งเนี่ยเขาเก็บพันล้านเดิน อันนี้ไม่เข้านะครับ เข้าแค่เลขเด่นนะ นี่ ตัวเด่นนี่
เพราะว่าเสียโก้
นี่มิสเตอร์มันนี่นะ
เสียโก้
เข้า20
ตลาดต้องทำ
อันนี้ก็กลับมาเดินนะครับ
ไอ้
5 เซียน
แบบนี้แบบ
มุทิเดียว20ได้25นี่ก็เดิน
โอ้แบบ ส่งให้กูนี่กูตั้งค่าทีเดียวดีกว่า
ตรงนี้ <coughs> ไม่มี20นะ
ว่า
อาจารย์บวกขามเข้าเด่น5นะครับงวดที่แล้ว ตรงนี้5นักคำนวณเดินปกติ นะ
อะไรนะ
แล้วมาดูข้างหลังหน่อย
กูไม่ได้ยินที่อะไรเลย แต่ว่า
อันนี้งวดที่แล้วนะครับ
เที่ยดีนี่ก็
นี่เข้านะ นี่เข้าเด่น3ได้0เลขดับผ่านนะครับ
อืม
ตรงนี้เข้านะครับอาจารย์เพชรมงคล พิชิตอาจารย์พิชิตเดินต่อนะครับ รางวัลที่หนึ่งรางวัลที่หนึ่งนี่เดิน น่าจะ2 งวดนะ
เยี่ยเวลากู
โอ้
พิกัดที่
2 งวดแล้วนะ งวดก่อนนั่น09
มันเป็นมันโต
09งวดที่แล้ว เข้า52นะครับ คำชะโนดเดินนะครับ คำชะโนดเข้าต่อ
นะครับ
พลังเต่าหับไม่เข้านะครับด้วย ร้อยหลักเข้านะ ส่วนเลขท้าย2 ตัวเข้านะครับ
ไอ้ที่โอสัตว์ตัว
20
ไอ้ยา
อาจารย์เด็ดก็เข้าแค่เลขเด่นนะครับ เลขเงินล้านเข้านะครับ
มันที่พัฒนา
เข้า 52อันนี้เข้าเด่น20ตรงนี้ ทางเลขงวดที่แล้วหลุดนะครับเข้าแค่เลขเด่นนะครับ
เนื้อกูเลย
ส่วนตรงๆเข้านะครับ25เลข 02อาจารย์นัดเข้านะครับ
อะไรต่างเข้า แป้ง
ช่องอ่างเปาก็เข้า 20
เยี่ยไม่เอาอย่างนี้ว่ะ แบบกูดิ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 
อาจารย์บัญญาพลก็มาเดินต่อนะครับ ถ้ามรกตก็เข้า
จากคุณเป็นใน 2,400ไอ้เนี่ย
เป็นยอด
ประชาชนคิวอ่ะ
นี่ไม่เข้า
แต่ว่า
ตรงนี้เข้านะครับ สรุปเด่นนะ52นะ
เอาแต่2,400คิว
มาดูของงวดนี้กันนะ นี่นะใบนี้นะ
ว่า
<coughs> ใครติดตามตรงไหนก็รีบแคปหน้าจอไว้นะ เด็ก
นี่
ประจำวันจันทร์ ได้แก่071นะครับ
เฮ้ยโก้คุณกู
งวดที่แล้วหลุดนะครับหลุดมา2 งวดแล้ว หลุดได้2 งวดแล้ว
ได้ของส่ง ได้ของส่ง นึกว่า
อันนี้ยังเดินนะครับแต่ว่าเดินไปข้างบนนะที่แล้วนะ ตรงนี้ก็ดีนะเดินดีนะ4 6 7 9เลขท้าย2ตัวงวดที่แล้วไม่เข้า รางวัลที่1เข้านะครับ ตลับเลข นี่ของมิสเตอร์บอลนะมิสเตอร์มันนี่นะ
หาโยต่อมาเนี่ย
มิสเตอร์มันนี่อ่ะนี่
เจ็บข้าวเลย
งวดที่แล้วเข้านะ
ฉันตั้งค่ากิโลแล้ว กูไม่ดูเลย
นะครับ เลขเด่นตรงนี้เข้านะครับเข้าทุกงวดนะครับ
นี่ข้างหลัง
เจียนงวดที่แล้วกับเดินนะครับ
กูบอกที่กูไม่คิวเลย ไม่ได้ได้ได้ กูไปไหนสาวเลย ฮะ ไม่น่าไม่มา
ตรงนี้เข้านะครับงวดที่แล้ว
ที่กูยิงแดงยาบิดเลยไม่ค่อยรั่ว
อาจารย์
ยิงแดงเถอะ
สุทธินา เข้า พระสิงห์บุตรนะครับ
ฮะ เมื่อกี้กูยิงไป200เหี้ยมันหลุด เออตาย
นะครับ มา
แต่กูไม่เป็นต่อนะพูดไม่ได้เลย
แจ็คพอตแจ็คพอต นี่ครับสำหรับงวดนี้นะครับงวดวันที่16 มิถุนายนนะครับ
อืม ว่ามันว่ามันว่ามัน
แคปหน้าจอไว้เลยนะครับ
เลยเลยเลย
ครับ มองเห็นหรือยัง
เชี่ยยิงกูยิงกู
แคปหน้าจอนะเลขดับงวดที่แล้วผ่านนะครับงวดที่แล้วให้3เนาะ มันหลุดไปงวดไหน อ๋องวดก่อนเนี่ยหลุดนะ
ยิงผมสุดเลย
ให้ 0มา อันนี้ของงวดที่แล้วผ่านนะ
นะ
ให้4 มานะงวดที่แล้ว
ไปแล้ว ไอ้กูมึงขังกูไอ้กู
1 3 9 5ไม่ใช่6 9 5
โอ้โอ้พี่พัดโอ้โอ้โอ้พี่พัดโอ้
อาจารย์พิชิตงวดที่แล้วเข้านะครับเด่น28นะครับเข้าไปที่2อันนี้ให้มา3 4นะครับ ไป
เป็นนอก
ออกไปเล่นนอกมือ
ไม่ ไม่ข้างนอกไม่ห้องเลยไม่ข้างนอกไม่ออก ไม่เอา
คำชะโนดงวดที่แล้วเข้านะครับ
ที่กูมีแรงเสร็จหรือเปล่า แล้วมีดาเมจ
แคปหน้าจอเลย อันนี้เข้านะครับงวดที่แล้วเข้า20แล้วก็59 52นะครับ อันนี้ก็เข้านะครับงวดที่แล้ว พลังเต่าครับหลุดนะครับงวดที่แล้ว
อะไรที่
อาจารย์เดช ไปตามตรงไหนก็แคปหน้าจอไปนะครับ
ได้ของได้ของ
ครับ แคปหน้าจอไปเลย
เอา ไปมาละ
อาจารย์นัดเข้านะครับงวดที่แล้วอาจารย์นัดแล้วก็ตรงๆ เงินล้าน
เฮ้ย
เงินล้านงวดที่แล้วเข้านะครับ เข้า52เลขเด่นเข้านะครับ เข้า20 อาจารย์ปัญญาพรเข้านะครับงวดที่แล้ว ให้ตามมันไหนก็แคปหน้าจอไว้เลยนะครับ เจนยอดงวดที่แล้วเข้า2นะครับ เจนอู งวดที่แล้วไม่เข้านะ เจนอูไม่เข้า แต่จิกเงินเข้าก็เลขเด่นนะครับงวดที่แล้ว แคปหน้าจอไปเลยจะไปให้ช้าๆเลย คนมีโชคงวดที่แล้วหลุดนะครับ สรุปเลขเด่นเข้านะงวดที่แล้ว สรุปเลขเด่นตรงนี้เข้า52นะ ตรงนี้ยังไม่ได้ส่งเลยครับ ครับ ไม่ได้ช้าเลยให้คลิปมันยาวหน่อย นะ ตรงนี้งวดที่แล้วเข้านะครับ เข้า52นี่ก็เข้า525นะ ส่วนตรงนี้นะ เที่ยว ABC ABC ไม่เข้านะ เพราะเป็นเลขท้าย2ตัวมันไม่มี0นะ เด่น2ไม่ใช่ ไม่มี2มี0อันหนึ่ง ที่เหลือไม่มี โอเคนะ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบเพียงแค่นี้นะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ